กาลครั้งหนึ่ง ณ ชุมชนหนองจอกอันเงียบสงบ มีวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ริมคลองเลียบวารี ที่แห่งนี้เล่าลือกันถึงเรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติยามราตรีกาล คืนหนึ่ง คุณลุงบุญ ผู้ดูแลศาลาบำเพ็ญบุญ ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากโบสถ์เก่า เสียงนั้นเหมือนกับการลากไม้เสียดสีกับพื้นหิน ทุกก้าวช้าๆ หนักอึ้ง ลากยาวมาจนถึงประตูโบสถ์ที่ปิดสนิท ลุงบุญใจเต้นระรัว ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพราะโบสถ์หลังนี้ไม่มีใครเข้าออกนานแล้ว ด้วยความกล้าที่สั่งสมมาทั้งชีวิต ลุงบุญตัดสินใจเดินถือไฟฉายไปที่โบสถ์ แสงไฟส่องกระทบประตูไม้สักบานใหญ่ สลักลวดลายพญานาคดูขรึมขลัง ทันใดนั้น เสียงลากนั้นก็หยุดลง พร้อมกับได้ยินเสียงเหมือนคนพยายามจะเปิดประตูจากด้านใน เสียงเอี๊ยดอ๊าดดังสนั่น หวาดเสียวแก้วหู ลุงบุญรู้ดีว่าไม่ได้มีคนอยู่ข้างใน เพราะประตูโบสถ์ถูกลงกลอนจากด้านนอกมาตั้งแต่เย็น และคนที่มาวัดก็มีเพียงแม่ชีไม่กี่รูปกับตัวลุงบุญเองเท่านั้น เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรผิดปกติ จึงเดินเลี่ยงออกมา ในใจพยายามปลอบตัวเองว่าคงเป็นเพียงเสียงลมหรือสัตว์ป่า แต่เมื่อรุ่งเช้า ลุงบุญมาเปิดโบสถ์เพื่อทำความสะอาด ก็พบรอยขีดข่วนยาวเฟื้อยที่พื้นหินอ่อนหน้าประตูโบสถ์ ราวกับมีบางสิ่งขนาดใหญ่ถูกลากมาจากด้านใน และไม่ใช่รอยปกติที่เคยเห็น มันเป็นรอยที่ชัดเจนและลึกกว่าครั้งไหนๆ ลุงบุญมองไปรอบๆ ในโบสถ์อันเงียบงัน ภาพพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่กลางห้อง มองดูสงบนิ่ง แต่กลับทิ้งความรู้สึกเย็นยะเยือกจับใจให้ลุงบุญ เรื่องราวนี้ยังคงเป็นปริศนาที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้